ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรม ใหญ่ๆ จุกๆ สนุกแบบฟรีๆ มหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสัญจร จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กซึ่งคราวนี้ไปศรีสะเกษกันเมื่อวันศุกร์ที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ชาวอุทุมพรพิสัยและทุกคนที่อยู่ใกล้เคียง ก็สนุกกันเต็มที่มาช็อปกับสินค้ามากมายราคาประหยัดรวมถึงของรางวัลของแถมเพียบ สนุกกับการช็อปแล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ดูฟรีจากเต้วัชสันต์สาลีคณิษฐาศรีไพรสารีวงศ์พรจันทพร เนยพัสวรรณรำไพแสงทอง และตั๊กกะแตนชลดา พร้อมทีมดีเจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งดีเจแบงค์อนาวิน ดีเจหนองวิชัย ดีเจกระต่ายสัสิชา ดีเจเต้วัชสันต์ดีเจแอนนี่กัญญพร และดีเจขวัญน้ำมันพลาย ก็สนุกกันเต็มที่บนเวทีกับทุกๆท่าน งานนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ 4 โมงเย็นของวันศุกร์ที่ 28 เมษายน ที่ตลาดนัดคลองถม สี่แยกส้มป่อยน้อย อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษสนุกสนานขนาดไหน รับชมเลยครับ
เจ็บ นี้เป็นหน้าที่ของอาย ความเสียใจ เดี๋ยวอายคุยกับมันเอง
เจ็บ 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 เจ็บที่สวงปวดโอ้ยปวด ปวดจนน้ำตาร่วง โดนเขาหลอกลวง หัวใจให้แหลกสลาย
ว่าโอ้โอนวลน้องและขอจองตัวเจ้า ว่าอยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
อยากให้ซอยซอยซอยได้ไหมอะซอยเทนน้องให้หุ่นดีได้บ่ อาย อ้าวเปิ้ลละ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 เปิ้ลให้น้องแน่ เปิ้ลละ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 เปิ้ลให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เปิ้ลให้
หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
เมื่ออ้ายยังมีคนใหม่ได้ น้องกะสิหาผัวใหม่เป็นสามีมอบหัวใจให้คนที่หา ที่พักดี
ก็แค่ผู้ชายหลายใจกับผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนหน้าของพ่อสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใส่กับมี
สนุกจัดเต็ม สนุกจัดใหญ่กันได้ขนาดนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ สปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้ เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน ซาร่าปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ตัวยามาลิงครอดสหรัฐอเมริกา ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดกึ่งสำเร็จรูปมีไบแค่เทผสมน้ำก็พร้อมใช้งาน ผสมได้มากกว่า 7 เท่า มีไบต้องมีทุกบ้าน รวงข้าวสุกได้ให้ใจนำ ปุ๋ยตราลุงแก้วเจ้าจ่อย ปุ๋ยแท้ๆแน่นอนกว่า กาแฟโกลโบริ หอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริ สดชื่นไปกับคุณ ผลิตภัณฑ์ฟาร์มอโกร ฟาร์มอโกร มองไกล ใส่ใจคุณภาพ และกิจกรรมสนุกๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่ที่ไหน อย่าลืมกลับมาติดตามกันที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ แล้วเจอกัน